ปลาชะโด
อืม ปลาตาใช่พี่พวก
ให้ตื่นอธิบายดิ
ไป ฮะ
ตื่นอธิบายดิ
อันนี้นะครับอันนี้ปลานิลธรรมชาติ
คลื่นทะเลน้ำจืด ลูกเล็กจริงแต่ว่ามันคลื่นดีนะครับมันสามารถคว่ำเรือได้เลยซิ่งน่าดูนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะ หาอาหารกินนะครับ อันนี้ก็เรียกอะไรตรงนี้
อันนี้สวนสวนพระเทพ
สวนพระเทพ
อ่าสวนพระเทพ ตรงนี้
นี่
นี่จะเป็นทำไปเลยโปรมนี่ตรงนี้ตีระริดอ่ะดูนี่ครับ
ร้านจันเพนนะครับ นี่
นี่
ก่อนที่จะลงเรือเดี๋ยวผมจะกินข้าวก่อนนะครับตรงนี้เป็นสวนพระเทพนะครับผม อ่าอยู่ในตำบลเกาะใหญ่นะครับอำเภอกระแสสินธุ์นะครับ เราได้สั่งเมนูกับข้าวไปแล้วนะครับผมมีหลายอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าผมจะกินแบบไหนกินอะไรนะครับ อ๋อนุ่มมาเลย
นี่ลูกเป่าเจ้าของร้านสุดโลเลยเออ เออเออลูกเป่าเจ้าของร้านนี่
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวรออาหารก่อนนะครับ
เออ สุดโลอะไรก็เนี่ยแล้วจะดีอ่ะเว้ย
ดูดูบรรยากาศรอบนี้ก่อนนะครับ
แล้วจะดี
ตรงนู้นเป็นที่เขาวางไฟนะครับผมดักไฟ ลาบหมูส้มตำแล้วก็ยังเหลืออ่ายังมีอีก ข้าวผัดนะครับผม เดี๋ยวชิมฝีมือของร้านอ่าจันเพนก่อนนะครับ
อืม อืม
อืมโอ้ย สุดยอด สุดยอดครับ
อืม
อย่าลังก้าเลย อืม ส้มตำส้มตำจังนิด
เราจะทำให้คนเลย
อืมอร่อยอ่ะ
เราจะเราเราจะแต่เล็ก เราไม่คนอืมไอ้เดิมๆตั้งเด็กแต่คน นั่นเลย
อืม
เราจะนึกถึงจะไม่คนเลยบอกกินเลย
อร่อยครับ
อืม
สุดยอด อืม
อืม อ่ะดูเลยกัน
สวัสดีตอนเช้านะครับผมพบกับผมเด็กในหมงกันอีกแล้วนะครับวันนี้มากับผู้จัดการเรืออีกนะครับผม วันนี้กะว่าจะไป ดูไซนะครับผมแล้วก็จะไปเที่ยวทะเลรอบนอกนะครับ ไม่รู้ว่าคลื่นแบบนี้จะออกได้ไหมนะครับเดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะครับผม
ทางออกหมดเลยเลยเล่ดอกบัวสวยๆดอกบัวสวยๆ
แรงไหม อ่า ลูกพี่กำลังวิทน้ำในเรืออยู่นะครับ เรือนี้จะไปได้ไหมครับ
เรือไม่ใช่หลายวัน
<laughs> ก็โอเคช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เด็กในหมงด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราวิทน้ำเสร็จก็ออกเดินทางกันเลยนะครับ วันนี้พาเมียมาด้วยนะครับผม ใส่เสื้อชูชีพอยู่ เรือก็ ลำใหญ่ใช้ได้อยู่นะครับ เป็นเครื่อง เป็นเครื่องฮอนด้านะครับ ฮอนด้าจีนใช่ไหมนี่
อ่ะ
ฮอนด้าจีนแดงเหรอ
เออมัน นี่เอาได้จีเด็ก
บรรยากาศก็มีต้นลำพูนะครับ แล้วก็เป็นต้นไทรนะครับผม นู่น เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับว่าวันนี้จะมี เฮหรือเปล่านะครับ ตอนออกไปกลางทะเลนะครับผม ไปเจอกับผมตอนวิ่งเรือกันเลยนะครับ ไปเร็วว่าวันเย็นลมแรงว่าเหรอ
เอาหนึ่งดอกครับ เอาหนึ่งสองสาม
ขามยาเพิ่มคนละบท
เอาขึ้นขึ้น
เกี่ยวเละมัน
โอ้คลื่นแบบนี้ไปได้ไหมพี่ล่วง
เออ
อุ้ย เขาทำมาได้นะ
ไม่โต
เขาทำมาได้
ไม่โต ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับโอ้โห ทำไมขึ้นแบบนี้นะ ผมเชื่อแล้วเล แบบนี้นะครับ เราดูว่าคลื่นไม่แรงแรงนะครับผม
เอาถ่ายบรรยากาศ
อ๋อไอ้เรือไอ้คลื่นฟ้าไปใช่ไหม
ไม่ ดับเลย
โอ้โหใส่เรือกว้างกว่านี้เลย เครื่องดับเลยนะครับ
น้ำลึกกว่านี้ตรงนี้
ไม่รู้นายจะได้ โอ้โหคลื่น น่ากลัวจริงคลื่นนี่ว่ะ พี่เกม
อุ้ย
พี่เกม โอ้
กรอบค่ะ
ปิดมันอยู่เลย
บินมันอยู่เหรอ โอ้ใหญ่ลงอยู่ตาตุ่มแล้ว ไม่เห็นเรือใครสักลำเลยมีแต่เรือ มานะครับลำเดียว นี่จะหักสายเดียว ตอนนี้น่ากลัวมากเลยนะครับเพราะว่าคลื่นมันแรงนะครับเป็นคลื่นทะเลน้ำจืด ลูกเล็กจริงแต่ว่ามันคลื่นดีนะครับมันสามารถคว่ำเรือได้เลย เราคิดว่า เดี๋ยวเราจะเลียบริมฝั่งไปก่อนนะครับ เรามีเรือลำ เขากำลังทอดเหทอดเหไหมเนาะ
อันนี้ตัวนี้
อ๋อเขากำลังทอดเหนะครับ โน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 
อ่า
นนก็ทอดเหนะครับ อืม เดี๋ยวจะไปชนเรือก่อน เดี๋ยวจะไปชนเรือก่อน เขากำลังทอดแหอยู่นะครับได้ไหมไม่รู้ โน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 
อ่าอันกุ้งเบ้อันกุ้งเบ้
กุ้งเว้ยเหรอ
กุ้งเบ้
โอ้ โอ้นู่นได้กุ้งนะครับ
เออ
ไอ้ก็ช่วยเลยดิ
นี่ระดับมืออาชีพเบ้มือจะมั่งเบ้
โอ้
อ่ะ ใต้ดำไม่ใต้ดำ
ได้ไหมกุ้งครับ
อ่า
อ๋อปลาโอ้ได้ปลาเยอะแยะเลยนะ
อ่าปลา ในตอดกุ้งตอดปลา
ติ
ไอ้ว่างไอ้บุญนี่ว่าไง
ตอน
ไอ้ว่างใต้ใต้กุ้งไม่ติดใต้ใต้ใต้เวลาตัวเดียวเวลามันลากัน เวลามันลากันตัวเดียว เออ อ่ะ อ่ะ
โน่ควายดู โน่ ตื่นเต้นนะครับไม่เคยลงเรือ ตอนนี้ใจสั่นมากเลย <laughs> ซิ่งหน้าดูนะครับ <laughs> ฮู้ฮู้ ฮิว
ดูไม่ไปตุ๊ด โอ้ดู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 
นู่น โน่โน่นู่น สะพานที่เราข้ามเมื่อวานนะครับนน
โอ้โอ้ยนี่มันนี่
เอาไหมตัว
เออ
อย่าไปจนเลือกก็แล้วตึ้น
อันนี้
อ่าจนเลือก
หมายตัวลูกปืนเจ็บไปมากเลยอ่ะไม่ทันจับได้ดีอยาก พวกผมไม่คลิปลำนี้เนาะ
อืม
คุณชื่อคุณชื่อป่ะแต่ได้ละ
สามหมื่นอ่ะ
ทำเงิน
เครื่องกี่เลขอ่ะพี่ จะมาโอ้
ที่มาหน่วยนู้น
โร้ยเนาะ นี่แต่เลตาบนู่นนู่นนกอินทรี
โอ้เลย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 ไปเล้ยไปจุบอ่ะ
โอ อืม
จุบลงกินลูกปลา ฮะ
ตอนนี้เราจะเทียบเรือไปกับพี่เขานะครับ
เทียบเรือไม่รู้ถึงอะไร
ไม่รู้ถึงป่าใด
เลยอย่างงู
เทียบอะ
ฮะ
ดิไป
ไปได้
อันข้างหน้าดู
ไปแบบเรืออะไรอย่าเย็บเลยก็พอ
เออ มึงมึงเอาจับตานะเดี๋ยว
ครับ
อืมตัวตาลงไปเว้ย
เยอะอยู่
การการเทียบพี่ อืมงงเลย
เดี๋ยวไปดึงตรงนั้นข้ามมานะ
ลำเลียนลูกเลยอ่ะ
แต่ลองมือยัง
จับได้ลูกเลยอ่ะ เออ กุ้งกุ้งกลางปลากุ้งแม่น้ำ
เดี๋ยวลงไปเลือกก็พี่ก็ไปเดี๋ยว
เออลงไปแล้วลงลงไปได้ลงมาได้เออไปได้นั่งเรือแล้วมัน
ไปจ้ะ
ได้เลยอันต่ออันต่อเดียวเวลาเอ๊ะแต่ถ้ามันตึงรักกาต่อเดียวนี่ไปตุด
โอ้
พอลากทุนปั๊บต่อเดียวตึงแกแกไปแกแกโตไปต่อเดียวตึงรักกามึงกระต่ายต่อเดียว
โหใหญ่มากครับ โอ้ย
เห็นไหม ตอนนี้
ดูนะครับ กุ้งกามกามเนี่ยก็ยัง
เออนี่กุ้งแม่น้ำกุ้งกลาง
กุ้งกามกามนะครับ อุ้ยอุ้ย ใหญ่นะครับ กล้ามเขียว โอ้ยยิง
เนาะ
ใหญ่ใหญ่
โอ้ตีใหญ่วันนี้ก็มีเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวตัวนั้นหลักที่ตัวต้องรับกิน
ตัวต้องรับกินนะ
ไอ้นี่ก็ลูกนึงอ่าเอาเลย
ลูกกี่ตัวนี่
อ่ะ
กี่ตัวลูกมึงตามมานั่น
ตัวที่ตัวลูก
ประมาณสิบตัวกิโลนึงนะ
ไอ้ไอ้นั่นขนาดเอ่อรับลูกเรียรอย
โลแต่ไหนนี่
ลูก
ห้าร้อย
ห้าร้อย
โลห้าห้าห้าร้อยนะครับผม
อ่าซึ่งถ้าเกิดจังหวะที่ใหญ่วันกันลูกไปลอย
โลเป็นร้อยใช่ไหม
เออ
ใหญ่กว่านี้สักนิดก็แปดร้อยนะครับกิโลนึง ครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ว่ามาเห็นเขาทอดกุ้งนะครับ เขาเรียกว่าเน่นะโลคนใต้
ตัวตุนตัวตุน
อืม
กูวันเยอะไป
เยอะ นี่มันขีบกันนะนี่กุ้งนะ
โอ้ยีบเลย
เดี๋ยวเราจะดูพี่เขา
น้ำมากัน
หวานเหก่อนนะครับ ลุ้นลุ้นลุ้น
นางอยู่วันวันด้วยละ
อันนี้เรือลอยไปด้วยกันอยู่ไหม
อ่า
วันอาทิตย์อะไรอ่ะ
เจ็บกูแล้วเหรอ
จับไปก่อน
เมื่อกี้เครื่องเรือดับผมตกใจมาเลยนะครับ เรือดับเลยเดียวใจ เรือดับตึงตาดไปติดตึงโครงกลิ้งอยู่วันนี้ผมใจหายเลย โอ้
ตุนนี่ เริ่มจะได้เลยกับตุน นี่ตุน
โอ้
ยางไว้
อืม
จ้า
แต่ลมเบี้ย
ครับ โอ้วันหนึ่งได้เป็นสิบโลกันนะพี่ วันหนึ่งเขาได้เป็นสิบกิโลนะครับโอ้ ถ้าโลห้าโลแล้วไม่ตันวันหนึ่งห้าพัน
ไอ้ร่มไอ้ป้อม
ครับ
ตียี่สิบ
โอ้ได้เยอะมาก
ไรร่มเนาะ
อันนู้นก็ยกไส้นะนู้นยกไส้นะครับ ไปกู้ไส้ขึ้นมา ดักกุ้งเหมือนกันนะครับ เรือเพิ่งออกมาเยอะ โอ้นู่น
ไม่มีว่าง
เยอะแยะเลย
เอาด้วย
ตรงนู้นมา ร้อยเหมือนกันเนาะ
เออร้อย เดี๋ยวก็กี้ไปปัดลุงไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเพื่อ
ได้บัตรลงนู่น
พัทลุงไปนู่นนู่นพัทลุงนะครับ
เออมือเดือขี้ตานู่น
ฝ่ายหน้า ฝ่ายเอกชัยที่เราถ่ายมาตอนแรกนะครับอยู่ฝ่ายนู้น
เบี้ยถึงชั่วโมง
ถึงชั่วโมงถึงใช่ไหม ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับไป พานเอกชัยหรือพัทลุง บูเร็วกว่าเนาะ
พันที่ว่าเราได้รู้กัน
มัน
เออปล่อยอย่างงูลาวไม่เห็นว่าตี
เยอะแยะนะครับผมกุ้งหาแบบ
ปล่อยอย่าง
หาง่ายนะครับ
เฮ้ยเมื่อกี้วันตั้งว่าตั้งว่ากุ้งธรรมชาติเมื่อกี้วัน ประมาณโล
เห็นพี่เขาว่าถ้าทำน้ำจิ้มมากินในเรือเลยมันมันจะหวาน
เ
เนื้อมันจะหวาน
นี่เดินอยู่ที่เดิม
ปีนึงก็มาปล่อยที่ใช่ไหมกุ้ง
อ่ะ
ปีนึง
ไม่
เดือน
สามเดือน
โอ้
เลย
รัฐบาลมาปล่อยนะ
เออ
รัฐบาลมาปล่อยกุ้งนะครับให้ชาวบ้านได้หากัน
เลย
ประมง โอ้ นั่น อ๋อมันเป็นทุน อ๋อมันลากทุนใช่ไหมพี่
มันจะมันจะโคจะว่าเป็นเนี่ยผมไป อ้างไป
มีลุ้นมีลุ้นครับ
มันว่างเลยที่ โอ้โมงยิบไปเลยครับ
ติดไหมพี่
โอ้โมงยิบไปเลย
ติดปลานะครับ
ปลายิกไปเลย
โอ้ ปลานะครับติดปลาปลาเรียกว่าโมง อ๋อนี่ปลาหัวโมง
เราโมงเก็บประกันไปบ้าง
ปลาหัวโมงเท่งเท่งใช่ไหมพี่นี่โอ้
เก็บประกันโมง
ปลาหัวโมงนะครับ นั่น เท่งเจ็บเหมือนปลามีลังไงนะ
ไม่เจ็บมีแล้วเจ็บวะ
โอ้ครับ
โอ้โหเจ็บ
ติดปลาเสร็จแล้วนะครับ
แป๊บเดียว
วันมันไม่ลบมันอย่าออกมาแล้ว
โอ้ติดแต่ปลาปลาเยอะแยะเลยนะครับ อืม
ปลาลุยลูกแง่งตัวนี้
โอ้ติดปลาไป เยอะเลยนะครับ
แย่งอ่ะ
อืมแง่งมังวัวมุงมั้ง
อ่าลูกแย่งงั้นเลยอย่างเก่งกลมรุดรุดรุดแล้วเออ
อืม
ก็โหดไป
รอบนี้ติดแต่ปลานะครับ
เก่งกลมจัดไอ้ยา
พวกนี้เลยเก่งร่มกูว่า
คนหนุนได้ขึ้นได้เดี๋ยว
เดี๋ยวยังก็เลย แต่แง่งยังตี ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ก็ตอดเนี่ยเดี๋ยว
มาแต่ต่อต้องที่
นั่น
อืม
โอ้นี่ก็นี่ก็ใกล้นี่ตุนด้วยนี่ น้องไก่โจ
อยู่เหมือนม้าน้ำเลยนะครับว่าอะไรลูกจิมอะไรมันเก้อะไรไม่รู้ โอ้ยอยู่เหมือนม้าน้ำเลยมันมันก๊อปไหม
ต้องตัวเลย กุ้ง
ติดกุ้งแล้วนะครับโอ้
โอ้โหเลยเลยว่า
ราม
สาม
ได้ด้านไหนเลย เออ
ติดแล้วนะครับ
ตีโรคตัวเลย
โอ้ยตัวใหญ่อยู่
นี่แล้วเนาะ
นู่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออ
อ่าติดกุ้งเลยอ่ะเดียน
ไม่กัดเลยนี่ก็ยังไม่กัดเลยวันนี้
เริ่มเลย เอาพี่
เออ ระวังติดติดติดกัดน้ำเด้อ
โอ้ยโอ้ยขีบ
เออ
โอ้ยใหญ่ อืม
เจ๊ตัว
เท่ตัว
นี่เลย
โอ้นัว
ออกได้ตัว
สี่ตัวนะครับ ยา
นี่นี่พูดถึงกันจังหวัดราชจิ้มมันหน้าดินนี่โหลเนี่ย
อืม
อืม
เออมารถรถผ่านบอกขึ้นได้ปากกันเลยก็จับออกเลยเลยเออวาดเยียบ
มารถไป
ไม่มีรถยาตีไว้รับเยอะตัวนี้
อืม นั่น สี่ตัวผมถึงขึ้นได้อันติดดีนึง ได้สี่ตัวแล้วนะครับ อ่า
บอกว่าที่ตั้งใจตอดนี่ตุกที่ติด
กุ้งใช่ไหม
ตุกที่ ยังหลานเนี่ยหลาน
อย่างเรา
ติดหลาวเนี่ย
แสดงว่า
มีลุ้นอีกนะครับผม
กุ้งมาชอบอยู่
อ่ะฟ้านยิงดูหน่อย
เออ
มีความรู้สึกโอ้
ช่องตัว
สองตัว โอ้สองตัวนะครับ เยอะเยอะอยู่
จะมาดูไม่ได้
ปลาโดเอกเหรอ
ฮะ
ปลาโดเอกไม่แฮ่
เอกเอก
มันเองโอเค ถูกแล้วโอเค
สองตัวนะครับสองตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่
โดยเย่มาดิ
นี่แต่ตัวแต่เต่านี่โลแต่ได้พี่
เราละกัน
ช่องโรย
สองร้อย
ฮะ
นี่แบบนี้โลสองร้อยนะครับ
แต่ก็ลุยได้ไหมปลาโดเร็วล่าล่าว่าจะมี เออก็ต้องเออกินไปดิ
ปลาลาดปลาลาดนี่ป้านเนี่ย
ฮะ
ปลาลาดนะครับ อยู่เยอะแล้วนะครับข้างล่างเขาได้มา
ลาที่ว่าก็ต้องกินอะไร
จะทำลูกกินนะ
ลาที่ว่าอย่ามาดู อย่ามาดู
ปลาปลาลาดไม่มัน
ในปลาลาเนี่ย
นี่เป็นลูกทุ่นนะครับ แล้วก็ใส่เหยื่อมะพร้าว เนี่ย โยนลงไป ติดอีกแล้วนะครับ สองตัว
โล นอนถูกลูกได้
ติดปลาก็มาปลา
จัดเนี้ย
อืมเลือดชัว นั่นเลยกุ้งไปเห็น
เอียดเร่งเหรอ
จะตุ้มนะจ๊ะ
เออ
ไอตัวนู้นไอตัวนู้นติ้ง
ไหนเอียด
ฮะ
เล็กนะครับ
เล็กเราไม่เอาเออเรา
ตัวเล็กเออตัวเล็กไม่เอานะครับสงวนไว้
เออ นั่น
ไม่รู้วะ
ไปนู่นมาแต่เดียว
เสียใจ
เดี๋ยวไปดูเขากู้ใส่นะครับ เขายกใส่ เดี๋ยว พี่เขาปลาก่อนนะครับ
โอ้รับไปเลย
อืม
เดี๋ยวเราป่าโทษ
พี่ก็ใจดีมากครับให้เราถ่ายทำเมื่อตะกี้นะครับ ให้ปลามาด้วยเอาไปทอดโอ้นกไปน้ำนกไปน้ำ โอ้ อืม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 
ไม่ได้ไม่ลงไม่ได้ไอ้อันลงลงอันลงลงปีกอัน อันนั้นที่จับได้นี่นี่ลงลงปีกนี่
เนาะ นี่นกพริกเหรอ
เออ ลงลงปีกเว้น
น้องไม่ใช่นกไปน้ำเหรอ โอ้เยอะแยะเลยครับ
เอ้ยทำไมโอ้โดนพวกคุณไป
เอออุดมสมบูรณ์จัง
เออ
มาใต้ตั้มไหม
เออแต่ทำนี่ลูกปีลงนอกมาเลยนู่นนะน้อง
อะไรวะเนี่ยครับ
เออ
สวัสดีค่ะ
อย่า รูด วัง
อันอันได้อันได้บ้างไหมเด่น
ได้มั้งแล้ว
โอ้ได้บ้างเดียว
ปลานิ่น
ได้ปลานิ่มใช่ไหม
ปลานิ่นเนี่ยโอเคนู่นเดินเดินเดินไปลักว่าเรือปะ
ฮะ
ไปเร็วไปไปอันว่าเรือไปไปเร็ว ไปเร็วเดี๋ยวเราลุ่นไปไอ้ตัวเดี๋ยวตึ๊กตึ๊กไปจับเรือลำนู่น ฮ่าฮ่า เดี๋ยวมึงต้องต้องต้องอัดไปเป็นเหรอดูว่าเออไอเด็กในหมงไปเป็นบ่เออ
ไปไม่เป็น
ต้องอัดไปต้องอัดไปกัน เออตึ้งบอกมึงจับพอจับเรือแล้วมันติดกัน
วันไม่ได้มาที่ลุ่ม
นั่น
เตียนยังเหรอจ๊ะ
ดู
เออจับจับไประวังมือเดี๋ยว นี่ปลานิล
อันปลานิ่มใช่ไหม
ปลานิลธรรมชาติไม่ใช่ปลานิลนู่นที่ ไป
ไม่ตื่นอธิบายดิ
ฮะ
ตื่นอธิบายดิ
อันนี้นะครับอันนี้ปลานิลธรรมชาติครับ อันนี้ไอ้ ไม่ใช่ปลานิลเลี้ยงไม่ใช่อยู่ในกระชังในนี้ธรรมชาติเลยแล้วก็นูปลาตับปลาตับคล้ายๆปลานิลคล้ายๆปลาหมอปลาประเภทเดียวกัน ปลาตับนี่แกงส้มสุดยอดเลย
เออ
ครับอ่า
ปลาน่ะเหรอ
แล้วก็ปลาบิหลังปลาบิหลังคือปลาดุกลี ไอ้นั้นปลาดุกลีไอ้ปลาดุกทะเลแกงส้มหรือว่าผัดอ่าผัดเผ็ดสุดสุดยอดเลยครับแกงกะทิแกงคั่ว อ่า เนื้อหวานฮะ อ๋ออันนี้
ปลาชะโดโอ้โหตัวกิโลได้นี่
อืม ไอ้ตัวอันประมาณสองโลได้นะนะพุ่นเนาะ
ประมาณสองกิโล
เออสองกิโลอันตัวอัน
ประมาณสองกิโลนะครับปลาชะโด
มาเก๋ๆได้ไหม
วันวันก่อนมีได้เก้าโลสองตัว
ได้
สองตัวกะโลไอ้จ้ะ
ว้า
จะได้เลขเนาะ ยกยางคนนะพุ่นยกยางคน
ประมาณสองกิโลนะครับตัวนะ
ลาวยังเอาไว้รักเชือก
แต่ว่ามันมันจมน้ำนะครับมันเลยพองแล้วนะครับ
ลาวยังเอาไว้รักเชือก
ตายแล้วนะครับ
หลอมเม็ดลาวเลย แต่นี่เราหยิบไปทั้งตัวเลยก็เนี่ยทั้งตัวตัวเล็กนี่เอาเอาใส่ไปเลยไว้ไว้ไปทอดตัวเดียว นี่ตัวนี้
ฮะ ตัวไหนจะหยิบเองแต่
ตัว เออนี่ตัวนี้ อ่ะ นี่เอาไปตัวนะนะพุ่นนะอ่า
อ๋อเขาให้ตัวนะครับ
อ่าครับก้อยที่นี่ก็ก็
ขอบคุณมากครับ
ที่นี่ก้อยไป อะไรตัวตัวเปล่าไอ้ตัวไอ้มันนี่กินกันเดี๋ยว
เขาคงแก่กัน
หืม
ตัวถ้าปวดได้เออนะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
เร็วเร็วจริงๆทีมันนี่น่าลูกแน่เลย
โอ้ได้เยอะเลย แต่บางทีนะครับมันเวลาปลาเวลาปลาเยอะนะครับปลานิลก็โลประมาณยี่สิบบาท
เล็กเล็กกว่าที่สองตัวก็ได้
แต่นี้ปลามันแบบหายากนะครับช่วงนี้
อยู่ก็ได้ยัง
ขนาดหายากได้แบบนี้นะครับ
ฮะ ได้ยังไง
บางจังหวะเขาได้วันหนึ่งประมาณห้าร้อยกิโลสามร้อยกิโล
ได้กิโลได้ โอ้วันอาทิตย์โล มึงได้แกได้กุ้งวันอาทิตย์โล
วันอาทิตย์โล
กุ้งกุ้งวันอาทิตย์โล
ไหน
นี่
พ่อ โอ้ยพ่อได้ทั้งมือเลย
ครับได้จากมือเลย น้องไม่จับเลือกเลย
เอาทั้งตัวก่อน
ครับขอบคุณครับ อืม
ดูคนไปเร็วอยู่ตา
ลุงเขาให้เลยครับ
ดูไปตัวข้างนะเอาลูกลาจับไปจุดไปแล้วกันนะ
ขอบคุณมากครับ ให้จับเรือนะอ๋อ
จับเรือเราไปนู่นเร็ว
เอาตื้อ
มาจากไหนอ่ะ
เออ
มาจากอ่าละน้องครับ
อย่าลง ลงหน้าบ้านลงหน้าเท้าเออลง ลงหน้าลง แล้วน้องไทยเมีย เออที่อยู่ละน้องมันนั่นเลย นี่เราเพิ่งลงนี่ ยึดได้ไล่เดือนแล้วกันเดี๋ยวดิ เอาเลย ดูดูดูเราละวัดเป็ดเนาะ เราละวัด เออเราละวัด
ตัวใหญ่
เราละวัดกินกุ้งไหมเราละวัด
สี่โลได้
เจ็ดโลสิบโล
แปดแปดโลได้
แปดโล
เดี๋ยวที่พูดเลยตรงนี้
แปดกิโลก็เอาเลย
สักสี่ร้อย
สี่ร้อยอืมเร็วได้เลย
อันใดเดียว
หากินไม่อด
อันใดเดียวถึงเงินเดือนเราเงินเดือนเงินเดือนกับราชการ
นั่นนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่า
กับกับ
ไปเดี๋ยวพ้นไป
เออได้ปอมือแล้ว
เออ
ตัวนี้ได้แล้ว
เออเออเอ็งก็คุณวางอะไรพอเด้อ
กับโอ้
เนาะ
ลุงเขาให้ปลามาสองตัวด้วย
เออ ทีนี้คนคนคนก็ไม่อันก็ก็ให้ พอได้กินเลยแล้วไง
ธรรมดา
อืมดูนะครับ
เออ ก็
ไอ้พ่อมือ
อะไรทีนี้ก็
สองตัวนะครับ
ไม่บอกเด้ออะไร
เลือกเขาไหม
เออมาอะไรไปจับไปจับไปจับไปเลยเดี๋ยวไปจับเลยเดี๋ยว จับจับเรือไปเลยเอออย่าจำเกี้ย เอออะไร
เบอร์ที่แปดกัน
เออไม่ก็ได้หน้าจังน้องก้องเราอ้วน
ย่อยนะครับกุ้ง นี่
ฮะ ปลาตาใช่พี่โอเค
อ่าอ่า
เร็วนี่นี่ปะ
โอ้
นี่
ฮะ
โอเคเคยเห็นคือตาใช่พี่ใช่ไหม
ตายเยอะติดแต่ติดตัวเยอะ
เออติดติดติดตัวใหญ่อย่างเดียวโอเคแกตัวตัวใหญ่แกไม่เอาก็ไม่นั่น
ปลาก็ติด
เออ
ติดไล่ตัวกันนะปลา
ตรงนี้แบบเต้าไหม
เนี่ยปลานะครับ
เอาเลยเอาเลย
<laughs> แค่นี้
วันนี้ขึ้นลมแรงแล้วนะครับเดี๋ยวต้องกลับบ้านก่อนนะครับผม
เออ เออไปขึ้นเรือลำนี้แต่เดี๋ยวการลบผลนี่การรอลบเร่งเลยนะ
เออแล้ว ลมแรงแล้ว
เออทำได้เนาะเอา เออ
ขอบคุณค่ะ
ต้นต้นต้นตัวคน
รอรอกำไปก่อน
เออกำ ไปนู่นคน
กลับเรือ
เออ
โอ้แต่ว่าปกติได้วัน ผู้จัดการโรงแรมโอ้ ก็เรามาถึงชายฝั่งแล้วนะครับวันนี้ผมเป็นที่น่าไม่พอใจสักเท่าไหร่เพราะว่า กุ้งมันไม่ค่อยติดนะครับลมแรงปลาก็ไม่ค่อยติด ก็พาเพื่อนๆไปดูในทะเลนะครับบรรยากาศเป็นไงก็ช่วยคอมเมนต์กันได้นะครับผมบ้านเพื่อนๆมีไหมนะครับว่าเป็นกุ้งแบบนี้ เป็นทะเลสาบนะครับน้ำจืดนะครับ อยู่จังหวัดสงขลาตรงนี้เป็นอำเภอกระแสสินธุ์นะครับ เกาะใหญ่นะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับพบกับผมใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม